บ้านนิว วงศกร เตรียมขอนางเอกแม่เบี้ย เป็นอีกหนึ่งพระเอกดังอย่างมากเรียกว่าเป็นแนวหน้าของช่องมากสีคนหนึ่งสำหรับพระเอกหนุ่มนิว วงศกร ที่ตอนนี้เจ้าตัวได้รับผลกระทบอย่างหนัก ในเรื่องของวงการที่เจ้าตัวต้องเบรกงานละคร และงานในวงการเพราะสถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงักลงไป ซึ่งล่าสุดทางด้านนิว วงศกร เจ้าตัวนั้นก็ออกมาทำงานเสริม ด้วยการขับ Messenger ส่งอาหาร เพราะอยากให้กำลังใจคนที่ทำอาชีพนี้ในเวลานี้ ที่คนไม่อยากออกจากบ้าน อีกทั้งต้องรับความเสี่ยงในหลายด้าน จึงเลือกใช้บริการสั่งอาหารออนไลน์ผ่านทาง Messenger มากขึ้น ไม่รู้ว่าการทำงานหนัก ผันตัวจากพระเอกมาเป็นคนส่งอาหารแบบนี้ ไม่รู้เจ้าตัวกำลังเร่งในการเก็บเงินเป็นสินสอด เพื่อไปสู่ขอแฟนสาวนางเอกแม่เบี้ย อย่างสาวนาวทิสานาฏหรือไม่ แต่นักแสดงสาวได้มีโอกาสเปิดใจผ่านสื่อ เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าความรักตอนนี้แฮปปี้ดี ส่วนเรื่องแต่งงานนั้นยอมรับไม่เคยคิด ยังเป็นเรื่องของอนาคตที่ยาวนาน ส่วนตัวคิดว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว ไม่ได้อยากแต่งงานด้วยซ้ำ ซึ่งถามว่าพี่นิวโอเคไหม เขาก็โอเค ทางด้านพ่อแม่ก็ไม่ได้กดดัน นั่นเองล่ะค่ะ